มาแล้วครับ ตอนนี้6โมงเย็นแล้วนะครับ เรากำลังจะเข้าดาวน์เข้าสู่ช่วงวันที่ 9 เดือน 9 นะครับ เพราะวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับ ลด 10,000 บาททุกคันนะครับ คุณฟังไม่ผิดนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าโปรโมชั่นวันที่ 9 เดือน 9 1 ปีมีครั้งเดียว ฉะนั้นเรารู้ว่าความยากของมันอยู่ตรงนี้ครับว่า 1 ปีมีครั้งเดียว ฉะนั้นวันนี้เราลดให้ทุกคัน 10,000 บาท ไม่ต้องต่อรองแล้วครับ ลดให้เลยทันทีครับพี่ และช่วงเวลาดีๆ แบบนี้มีถึงเที่ยงคืนเท่านั้น ตอนนี้ 6 โมงแล้วนะเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงครับที่คุณจะจับจองเป็นเจ้าของได้ ผมไม่ได้สนใจว่าคุณจะออกรถตอนไหน แต่สนใจว่าวันนี้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ถ้าคุณไม่อยากพลาดแล้วก็โทรหาน้องๆเซลล์เราตามเบอร์นี้นะครับ เบอร์นี้ได้เลยครับ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกกว่า 40 คัน เฉพาะ Honda Freed วันนี้นะ วันนี้วันเดียวนะพี่นะ เหลือ 20 คันแล้วนะครับ ต้องคุยว่าเหลือ 20 คันแล้วอัปเดตให้เป็นชั่วโมงต่อชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าไม่อยากช้านะครับ โทรหาเราตามเบอร์นี้ย้ำอีกครั้งตรงนี้เลยนะครับ น้องๆเซลล์ของเรานะครับ รอตอบคุณพี่อยู่นะครับ วันนี้วันเดียวเท่านั้นวันที่ 9 เดือน 9 ลดทุกคัน 10,000 บาท ย้ำนะครับว่าลดทุกคัน 10,000 บาท หากว่าคุณอยากจับจองเป็นเจ้าของแล้วก็โทรหาน้องๆเราได้เลยนะครับ Honda Fit ของเรานะครับ แต่งพร้อมแล้วนะครับ รถใหม่ ยางใหม่ สีใหม่ๆ บางคันมีอุปกรณ์ฝาหน้า Kevlar บางคันมี Defi คุณพี่ครับ รถที่เราเรียกมันอยู่ตรงนี้ ผมไม่เรียกมันว่ารถ เราเรียกมันว่าคุณภาพ เพราะที่จอดอยู่ตรงนี้มันเป็นคุณภาพที่รอคุณมาจับจองเป็นเจ้าของวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับลดทันที 10,000 บาทวันที่ 9 เดือน 9 เที่ยงคืนเท่านั้นนะครับ อย่าช้านะครับพี่เหลือเวลาไม่เยอะจริงๆนะครับเหลือเวลาไม่เยอะจริง ๆนะครับ ย้ำเลยครับลดทุกคัน 10,000 บาท และโทรหาเรานะครับ ถ้าอยากได้คุณภาพแบบนี้ไปจอดอยู่ในโรงรถที่บ้านของคุณโทรมาได้เลยครับ ถ้าช้านะครับ คุณจะเป็นคนแค่เพียงยืนดูคนอื่นเขาขับ เพราะคนที่ไวกว่าคุณมักมีเสมอ วันนี้ขอตัวลานะครับ เที่ยงคืนเท่านั้นนะครับย้ำว่าเที่ยงคืนเท่านั้นนะครับลด 10,000 บาท โทรหาเราครับ สวัสดีครับ